บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคารา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตวา สัตตกัตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะ ธัมมเตเชนะ โสถินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสจาสพังรสัง เยปวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะทะเยเมอนิรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโลคาราโนจะวามะเก ทักขิเนสมเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตะ วาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตานราเทติรกามะมะเสสาสีติ มหาเถราวิชิตานิชสา วกาเอตาสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทาชะคังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมละปริตัญจะหาตา นิอาตานาติยาสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตา จินานา นาวะละสังยุตตาสัพปตัป สัตตัปปาการรังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชัมตุปัทวา อาเซสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสะโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลจินาปัญชระมัชชัมหิ วิหารันตังมหิตเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุรสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจะรามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาฬ พาหุงสหัสสมัพพินิมมิตาสาวุธันตังคีเมขลังอุเคขโครสะเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะละภวตุเตชยะมังคลานิมาลาติ มาลาติเลกมพิยุชิตะสัพพะรัตติงโคลัมปนาลวกมัคคะมะทัตถะยัคขังขันตีสุทันทวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานินาราคิริงคชวรังอัตติมัตตะภูตังทาวกิจักกมัสนีวะสุทารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานิอุคิตตะคะขะมัตติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังภูริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะคัพพินียาจิตจายาทุตถวะจนังชนะกายะมัชเฉสันเตนะโสมะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอัตติอันทาภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุทธเคนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทันตะหัตถังพัมมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนาโรสะปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาปารมีสพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยะมังคลัง นายันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยะมังคะเลอะปะราชิตะปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนาขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาราพันตันเทปทักขิเนภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถาเยเทว <coughs> ยาเทวตาสันนิวิหะ ส <coughs> เอาใหม่บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมา ทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหาระมัททะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปะอุปาสกาคามะจะ เทสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธัมมะวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสุมะโค สะมะโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยสัตตานังสมิทธังเนตุมาเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนินจังรักขันตุปุตตะกัง เอเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกกัปปัจจาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุ นะสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสนตุโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลยอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ